ฝนก็ตกด้วย แล้วก็เปิดเทอมก็ด้วย ต้องเข้าโรงเรียนด้วย โยม ใส่บาตร
ใส่บาตรเลยเนาะ
ครับ
ต้องใส่บาตรนะ ใส่บาตร
ใส่บาตร
วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 15 เดือนกรกฎาคม 2567 คุณโยมวีรภัฎ ประพาน คุณโยมนางสาวณัฏฐ์สุชญา มณีไพศาล ได้แข่งสายฝนมาทำบุญตักบาตร ตอนนี้ฝนก็ตกและทั้งวันทั้งคืนเลยนะ วันนี้ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญตักบาตร ไม่เปียก ถึงเปียกก็เปียกแต่ร่างกาย ใจไม่เปียก ได้ตั้งใจมาทำบุญ ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง จงปกปักรักษา คุณโยมวีรภัฎ ประพาน นางสาวณัฏฐ์สุชญา มณีไพศาล ขอมีปรมัยแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยปรมัย เจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุ วรรณะ สุขะ พละ สุขี ภาลา ติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ สาธุ